ครับสวัสดีครับ พบกับช่องเด่นวาไรตี้นะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องราว ผมจะมารีวิวนะครับ ห้องพักครับ ที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งมาพักแล้วรู้สึกประทับใจมาก ชื่อว่ากรีนพาร์ค รีสอร์ทนะครับ ก็บริเวณก็จะ ของเขาจะกว้างขวางมากครับ ก็ กรุ๊ปทัวร์สามารถมาพักได้ครับ ห้องพักก็มีเยอะครับ ร่วม 30-40 ห้องได้ครับ แต่เป็นชั้นเดียวครับ เขาจัดบริเวณได้ดีมาก <laughs> ครับ ช่วงกลางก็จะเป็นสวน ทำเป็นสวนหย่อมทำเป็นที่เดินเล่น มี สำหรับเด็กเล่นด้วยนะครับ นะครับ พอเราเข้ามาก็เนี่ย อุปกรณ์ ภายในห้องพักเขาก็ จัดของอย่างดีเลยครับ ของที่มีคุณภาพเลยครับ ของมีคุณภาพ ประตูที่ล็อกประตูเนี่ยก็ เหมือนโรงแรมชั้นหนึ่งเลยครับอย่างดีเลย เครื่องสุขภัณฑ์นี่ก็ เนี่ยครับก็มีทีวีมี กาแฟส่วนตัวอีกต่างหากแล้วก็ที่เราไปกินที่บุฟเฟ่ ก็มีครับตอนเช้าครับเพราะเขาจะรวมอาหารมื้อเช้าครับ ก็ช่วงนี้ช่วง low season เขาก็จะลดราคาลงมาเหลือ 900 ครับ ถ้า high season ก็ประมาณ 1,500 ครับ 1,500 ขึ้น แล้วแต่ห้องมี 3 ขนาดครับ ห้องธรรมดาห้อง deluxe แล้วก็ห้อง family นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้มี 3 ขนาดให้เลือกครับเนี่ยครับ อุปกรณ์ภายในห้องน้ำก็ ใช้ของดีเลยครับ American Standard <laughs> ครับ อย่างดีเลย พื้นห้องน้ำพื้นไม่ลื่นครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ แล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่น อย่างดีเลยครับ <laughs> สั่งได้เลยไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ จะร้อนระดับไหน เหมือนโรงแรมชั้นหนึ่งเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็น รอบบริเวณครับ ที่ของเขาก็เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ข้างหน้ากว้างเนาะเข้าไป แล้วเขาก็จะทำบ้านพักรอบๆครับ รอบๆรั้วเลย เขาจะเว้น พื้นที่ ตรงกลางไว้ให้ส่วนรวมครับ ให้กับนักท่องเที่ยว คือเขาไม่ทำแออัดยัดเยียดมากเกินไปครับ คือไม่ทำแออัดเลยครับเนี่ยครับก็จะมีที่นั่งเล่นสำหรับนักท่องเที่ยวครับพาครอบครัวอะไรมาได้กรุ๊ปทัวร์ครับ หน้าหนาวอาจจะมีแบบว่า meeting กันตรงเนี้ยครับ ปิ้งย่างอะไรกินกันอะไรเงี้ยสนามหญ้าเนี่ยกว้างขวางมากประมาณ 4-5 ไร่น่าจะได้ครับ ครับ ลองชมไปครับ รู้สึกประทับใจเลย ก็ เลยมารีวิวให้เพื่อนเผื่อเพื่อนๆท่านไหน เดินทางมาเชียงรายนะครับ ปักหมุดมาเลยครับใน Google Map ครับ พิมพ์คำว่า กรีนพาร์ค รีสอร์ท นะครับ เลยเซ็นทรัลมาหน่อยเดียวครับ จากพะเยามานะครับ เลยเซ็นทรัล เชียงรายเนี่ยมาหน่อยเดียว แล้วเข้าซอยมาแป๊บเดียวครับ อยู่กลางเมืองเลยครับ อยู่ในเมืองเลย ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้สบายสะดวกครับ ซึ่งเชียงรายนี่ก็เป็นจังหวัดที่รถราก็ยังไม่เยอะเหมือน บางจังหวัดที่เจริญแล้วนะครับ เชียงรายครับ ก็ถนนหนทางก็กว้างพอสมควร อย่างในหมู่บ้านก็กว้าง อย่างในเมืองนี่ก็กว้างครับ พอวิ่งได้สบายครับ แนะนำเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ มีสำหรับเด็กเล่นด้วย ส่วนนี้ก็เป็น ในส่วนของที่รับประทานอาหารเช้านะครับ จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็เป็นบุฟเฟ่ต์ ก็มีอาหารทางภาคกลางนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำรวม สำหรับ ถ้าเกิดว่ามาปิ้งย่างอะไรกันข้างนอกอะไรครับ ส่วนมากจะมาหน้าหนาวก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ ก็มีห้องน้ำรวมให้อีกนะครับ เขาจัดได้ดีมาก <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นออฟฟิศ ออฟฟิศ สะอาดสะอ้านนี่ครับ ลองชมดูครับ สะอาดก็จะมีพนักงานบริการ น้องๆพนักงานนะครับ ก็มีความสุภาพ แนะนำมีการแนะนำอะไรต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้ดีมาก มีความสุภาพ เริ่มต้นเลยครับ อันนี้ก็ ข้างหน้าออฟฟิศแล้วก็มายังที่รับประทานอาหารครับเนี่ยครับ ก็จะมีข้าวต้มนะครับ มีข้าวต้มด้วย มีให้นักท่องเที่ยวทุกวันเลยครับ ที่มาพักนะครับ ยืนพื้นก็มีข้าวต้ม มีสลัด สลัดก็มีครับ อันนี้ก็พนักงานที่เขาคอยดูแลลูกค้า ที่มารับประทานอาหาร <laughs> มีความสุภาพอ่อนโยนมากครับ น่ารัก อันนี้ ขนมปังปิ้งนะครับ แล้วแต่สะดวกท่านใด มีผลไม้ มีน้ำส้ม น้ำเปล่า มีกาแฟนะครับ ที่นี่ก็มีครับ เนี่ยครับ กาแฟมีชา
ส้มน้ำดื่ม
แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอาหารในส่วนของอาหารก็เป็นอาหารทางภาคกลางนะครับ ครับ
มีภาษา
เป็นแกงเป็นผัด สองอย่าง วันนี้มีสองอย่างครับ ถ้วยโถชามก็สะอาดสะอ้าน ที่นั่ง รับประทานอาหารก็สะอาดสะอ้านครับ พื้น โปร่งโล่งสบายครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ข้างหน้านะครับ กว้างขวางมากครับกรุ๊ปทัวร์มาได้เลยครับ รถทัวร์เนี่ยมาได้สบาย มาจอดได้สบายเลยครับ 2-3 คันได้เลย ครับ แนะนำเลยครับ นี่อันนี้ทางเข้า เพื่อนๆก็จะเห็นเนี่ยครับ อันนี้ก็มา เขาก็ตกแต่งสถานที่เขาเนาะ กรีนพาร์ครีสอร์ทนะครับ ดี น้องๆพนักงานก็ ถ้าเราสอบถามเส้นทางน้องก็จะบอกครับ ว่าไปทางนั้นทางนี้นะคะ เขาก็จะมีโบรชัวร์ให้ดูครับ เนี่ยครับ ขีดเส้นทางอะไรให้ แนะนำอย่างดีมากครับสำหรับวันนี้ก็ ช่องเด่นวาไรตี้ก็มีเรื่องราวมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจมาเชียงรายก็อย่าลืมปักหมุดมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ